และนี่ก็คือ Sneak Peek ของตัวคุกใหม่ใน Jailbreak นะครับ โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ TH นะครับ วันนี้นะครับผมทาง Twitter ของ Bad Demo นะผมหรือผู้สร้างเกม Jailbreak นะครับผม ได้มีการปล่อย Sneak Peek ของตัวคุกใหม่ใน Jailbreak นะครับผม หลังจากที่ ตัวคุกแล้วผมถูกโจมตีจากลูกน้องของ CEO นะครับผมทำให้เกิด สร้างความเสียหายทั้งตัวคุกไปหลายที่แล้วผม ตึกก็แทบไม่เหลือสภาพเลย แต่ก็ยังเหลือสภาพอยู่ ก็คือมันแบบ มันลุกท่วมไปแล้วอ่ะ คือสภาพมันไม่น่าไว้ได้นะผม เขาก็เลยมีโปรเจกต์หนึ่งครับผม ซึ่งก็น่าจะคิดค้นมานานแล้วผม แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำนะผม ก็คือการ revamp คุกครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Jailbreak นะครับผม แล้วก็หน้าตาของคุกจะเป็นยังไงนะผม เดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะผม แล้วก็จะอธิบายด้วยนะผมว่ามันมีจุดไหนที่เปลี่ยนบ้างผม แล้วก็มีจุดไหนที่ แบบมันเป็นดึงดูดความน่าสนใจบ้างนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม และนี่ก็คือ Twitter ของ Badnimo นะผม เป็น Twitter ที่เกี่ยวกับข้อมูลใน Jailbreak ทั้งหมดเลยครับผม ก่อนอัปเดตจริงนะ ซึ่งตัว Sneak Peek ทุกๆอย่างที่เขาปล่อยมาผมก่อนที่เกมจะอัปเดตจริง ก็มาอยู่ที่ Twitter นี้ แค่ Twitter เดียวผมแล้วก็มี Twitter นึงก็คือ Twitter ของผู้สร้างเกมนะผมก็ ไปกด follow เขาได้นะผมข้อมูลก็จะอยู่แถวนี้ทั้งหมดเลยนะผม โอเค อันนี้คือ อาซิโมเขาได้วางแผน เมื่อเดือนที่แล้วนะผม นี่เป็นคุกใหม่นะผม เดี๋ยวเราจะโฟกัสแค่ ส่วนนี้ครับผมคือส่วนที่เขาปล่อยเป็นคลิปวิดีโอมานะครับผม Featuring New Escape New Cell for Plan Throwback Our Veteran May Recognize อันนี้มันจะแปลว่า เป็นการย้อนความทรงจำนะผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะผม เดี๋ยวเราค่อย ค่อยไล่คลิปไปนะผม เดี๋ยวเราก็จะรู้เองนะครับผม Spotlight and More New Feature นะผมที่เกี่ยวกับคุกนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะผม เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปวิดีโอก่อนนะผม เดี๋ยวก็ค่อยไปไล่ๆดูเอานะผมว่ามันมีจุดไหนที่ดึงดูดความน่าสนใจบ้างนะ โอเค ไปเลย โอ้แต่คลิปวิดีโอแบบมันตัดภาพไวมากเลยอะทำให้เราแทบดูไม่ทันเลยอะ โอเค ดีเลย Prison Update Coming June ก็คือ คุกอัปเดต จะมาเดือนมิถุนายน ก็คือเดือนนี้ผม วันนี้คือวันที่ 1 มิถุนายนแล้วผมก็คือต้นเดือนนี้นะครับผม แล้ว Jailbreak ก็จะอัปเดตในวันเสาร์นี้นะผมก็ รอดูได้เลยครับผม สำหรับคุกใหม่ใน Jailbreak นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยนะผม แล้วก็ผมก็จะอธิบายด้วยผมว่ามันมีจุดไหนที่ดึงดูดความน่าสนใจบ้างนะผม ก็คือจุดที่แบบ อันใหม่อ่ะ ง่ายๆ ตามภาษาง่ายๆนะ ก็คือ วิดีโอแรกครับผมเขาได้มีการบอกว่านำเสนอคุกใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็คือคุกใหม่ทั้งหมดนะผมก็เดี๋ยวผมก็จะดูส่วนนี้ก่อนนะผมว่ามันมี จุดไหนที่มีใหม่บ้างนะ ไอตึกสีส้มนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะผม แต่ก็แค่เปลี่ยนรูปร่างเฉยๆนะ โอ้แต่เส้นทางก็ยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ แต่ก็มีเส้นทางใหม่ด้วย มีข้างนอก ดี แต่ว่าสนามมันดูเล็กลงนะผม มันไม่กว้างแล้ว นี่แล้วก็มีสแตนตรงนี้นะผม มีฐานที่คิวที่คุกใหม่ด้วยนะผม โอ้ ดูดิ ดูดิ ทำมาสดใสเลยอ่ะ มีลวดลายด้วย ในตอนอาซิโมเดินเข้าไปครับ นี่ นี่คือจะเป็นตัวด้านหน้าคุกนะผม โอ้ ดูดิ ตรงเคนนี้ไม่ต้องสงสัยนะผม เพราะว่าคุกมันยังสร้างไม่เสร็จครับ เขาก็เลยเอามาตั้งไว้ก่อนนะผม เผื่อมันจะมีตึกใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับ นะไม่ต้องสงสัยนะผม ถ้าเกิดเข้าไปก่อนอัปเดตนะ โอเค คุก ตัวคุก ตัวด้านหน้าคุก อันนี้คือข้างในคุกครับผม with new location นะผม คุกครับผมใน Jailbreak จะมีแค่ชั้นเดียวใช่ไหมผม แต่ว่าคุกใหม่นี้จะมีคุกอยู่2ชั้นนะครับผม แล้วก็ให้ ผมคิดนะผมว่ามันแบบมันดูคล้ายๆกับ Mad City ยังไงก็ไม่รู้นะผม ดูดิ นี่คือคุกชั้นที่2นะ มันคล้ายจริงนั่นแหละ เพราะว่า Mad City มันก็มี2ชั้น แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านปืนนะผม เป็นร้านปืนของ ในคุกนะผม ก็จะมีอีกที่หนึ่งแล้วผม เป็นที่ที่ ไม่ว่าจะให้ทั้งตำรวจแล้วก็ criminal นะผม สามารถมาหยิบอาวุธได้ที่นี่แล้วผม สมมุติว่า ถ้าโจรเหนียวจากคุกให้มารับอาวุธที่นี่ได้เลยครับผม แต่ว่าการเข้าไปก็ต้องใช้คีย์การ์ดเหมือนกับที่ที่เราไปเอาอาวุธนั่นแหละครับ หรือเราใช้หนีนั่นแหละ ถือว่าดีเลย ซึ่งก็น่าจะอยู่ตึกนี้นะ ไม่รู้น่าจะอยู่ตึกนี้หรือเปล่า เพราะว่าตึกมันเป็นสีแดงไง หรือตึกอาจจะเป็นสีฟ้า แล้วข้างในเป็นสีแดง น่าจะประมาณนั้นแหละ แล้วอาซิโมก็เดินทัวร์นะผมมีเดินทัวร์ มีทางหนีใหม่ครับผมทางท่อระบายน้ำนั่นแหละครับ ทางท่อระบายน้ำให้มาดูความเป็นท่อระบายน้ำมากขึ้นนะผมดูดิ โอ้สีเขียวอลามเลยนี่ทางออกใหม่ครับผม มีท่อนี้ โอ้ดีเลย มีบันไดที่ดูแบบเรียบขึ้นนะผมโอ้ อันนี้ก็น่าจะเป็นช่องแอร์นะผมน่าจะใช้ออกได้นะ ไอ้ตรงนี้ก็ เหมือนกับช่วง beta เลยครับผมต่อยต่อยต่อยแล้วประตูมันก็จะเปิดออกมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นข้างนอกนะข้างนอกคุก นะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูจุดนี้ครับผมเขาบอกเขาได้เขียนรายละเอียดว่า throwback our veteran may recognize ก็คือเป็นการย้อนความทรงจำนะผมจุดนี้แหละครับผมมันเป็นจุดที่ แบบทำให้ผู้เล่นเก่าอย่างพวกผมนะผมก็จะคุ้นเคยกันมาแล้วผมซึ่งมันกลับมาอีกแล้วครับ มันกลับมาพร้อมกับ rework ใหม่ครับก็คือส่วนของโรงอาหารเนี่ยแหละครับ เย้นี่ไอ้ส่วนนี้ก็คล้ายๆกับคล้ายเลยครับผมคล้ายกับ ตัว beta นั่นแหละครับ แต่ว่าแปลกนะ เก้าอี้ทำไมถึงไม่มีอีกที่หนึ่งอะเก้าอี้ตรงนี้หายไปไหน อาซิโมช่วยมาวางหน่อยตรงนี้ โอเคไม่ต้องสนนะ เราไปดูอันนี้ก็น่าจะเป็น ส่วนข้างนอกนะผม ก็คือทางอีกที่หนึ่งนะผมให้เรากดปุ่มอย่างนี้นะ นี่ ป่านี่ตึกนี้ตึก visitor นะผมคือตึกผู้เยี่ยมชมนะผมเป็นตึกมาเยี่ยมญาตินะผมสลับในคุกนะซึ่งตึกนี้กลับมาอีกแล้วครับผมก็ห่างหายไปนานเลยนะผมสำหรับตึกนี้ มีคุกข้างใน สมมติก็เดินลงไปอีกแล้ว ไปเอ้ยแล้วก็มี secret อะไรก็ไม่รู้นะผมน่าจะเป็นคนโดนขังในคุกอะ วันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาล่ะ สรุปง่ายๆคือ คุกก็จะ revamp ทั้งหมดเลยครับผมแต่เส้นทางทางออกมันก็ยังเหมือนเดิมนะมันก็ยังไม่มีเปลี่ยนนะแต่ก็มีเปลี่ยนอยู่ศูนย์หนึ่งนั่นแหละ ก็ คิดยังไงกับคุกใหม่นี้ครับผมท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้นะผม แล้วก่อนจะจบคลิป ผมก็จะมาบอกว่า เรียบเรียงก่อนว่าคุกมันเคยมีการเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงครับผม แต่ว่า มันจะเปลี่ยนแค่ส่วนตึกเท่านั้นครับเดี๋ยวผม เอาภาพไปดูว่าผมว่ามันเปลี่ยนตอนไหนนะผม พอมันเป็นตึก แบบนี้ใช่ไหมครับผม มันก็ จะไม่คุ้นเคยนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะผม แล้วก็ พอ ต่อมานี้ก็ ปัจจุบันก็จะมีการเปลี่ยนคุกใหม่แล้วนะผม ทำให้ ตัวคุกกับผมเริ่มมีความทรงจำอันแสนที่ยาวนานที่ย้อนไป 6 ปีขึ้นนะผม เพราะว่ามันทำให้ผู้เล่นเก่าชวนคิดถึงนะครับผม แล้วก็ทำให้ Jailbreak ดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับผม ที่ต่างจากเมื่อก่อนนะผมที่ ตัวคุกกับผมมันก็ยังไม่ค่อยมีการพัฒนาผม แต่ว่า Jailbreak นี้ก็พัฒนามาไกลเลยนะผม ดูดิ เรื่องลวดลายนี่คือทำออกมาได้ใช้ได้เลยนะผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม ก็ Sneak Peek มันก็จะยังไม่หมดกันเพียงเท่านี้นะผม เดี๋ยวเรารอดูวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะผม ว่าจะมีตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะผม แต่ผมว่าน่าจะเป็นฐานที่คิวใหม่ ที่เมืองนั่นแหละครับ ให้ผมเดานะ สำหรับนี้ก็ไปแล้วผม สวัสดีครับ บาย เจอกันเด้อแล้วก็อย่าลืมนะผม สำหรับวันนี้นะผม เขาได้มี Double XP ด้วยนะผมก็ สามารถฟาร์มได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 นี้ครับผม เพราะว่าซีซั่นที่ 15 ก็ใกล้จบแล้วนะผม แล้วก็ขอให้โชคดีสำหรับการฟาร์มให้ถึงเวล10แล้วผม แล้วก็รับรถให้ทันเวลาเท่าที่ทำได้นะครับผม บาย